เป็นกิจกรรมที่ดีอะค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนนะคะได้เข้ามาร่วมสนุกด้วยอะค่ะ
ร้อนแดดพอดีอากาศร้อนนะคะ ก็เลยเหนื่อยหน่อย
อ๋อพี่เหรอคะอ๋อพี่สนุกมากเลยค่ะ พี่สนุกเพราะพี่เข้าได้ป้ายเดียว
ก็รู้สึกสนุกดีนะคะค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้การดูแลอย่างดีนะคะเราคิดว่าถ้าเผื่อว่ามีโอกาสก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณทีมงานนะคะ รู้สึกสนุกมากเลย คือก็เคยไปใช่จัด RC ก็คืออาจจะดูงงนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เล่นนานละแต่ว่ารู้สึกก็สนุกดีแล้วก็ดูว่ารู้สึกให้ความร่วมมือดีค่ะ สนุกมากขอบคุณค่ะ
อยากให้มีอย่างนี้ทุกปีนะครับ
จะบอกว่าขอบคุณมากนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ให้ของรางวัลที่ประเภทแบบว่าแบบ เวอร์วังอลังมากๆค่ะ ถึงไม่ได้ก็ไม่เสียใจนะคะ แต่ปีหน้าพี่ขอเนอะ
คือปีหน้าก็จะชักชวนเพื่อนๆมาอีกมาร่วมงานกันอีกเยอะๆนะคะ ค่ะ
ว่าขอบคุณนะคะ ทุกกิจกรรมที่จัดให้ทุกการดูแลเอาใจใส่นะคะ ก็สถานที่ก็ดีอาหารก็ดีนะคะ กิจกรรมทุกอย่างดีหมดเลย ก็ขอให้ SM นะคะ มีงานลักษณะนี้ต่อไป ค่ะแล้วก็ขอให้ ลูกค้าลง ad กับ SM เยอะๆนะคะ ขอให้ยอดขายถล่มทลายเลยค่ะ